จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ จะมีอะไรเอ่ย พลังงานเป็นยังไง ราชินีถือเหรียญ คุณนะคะ มีความหนักแน่นมั่นคง เป็นคนที่จริงจังจริงใจ ทำอะไรก็ทำจริงนะคะ เป็นคนที่ชอบที่จะทำ ชอบที่จะทำโดยไม่บอกไม่กล่าว ทำโดยไม่บ่นนะคะ หรือถ้ามีเรื่องอะไรหนักใจเนี่ย คุณก็จะไม่ปริปาก ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง หรือถ้าคนคนนั้นไม่สนิทจริงนะคะ คุณเป็นคนขยัน คุณมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต คุณโชคดีในเรื่องการเงิน และช่วงนี้คุณกำลังวางแผนจัดการเรื่องการเงิน หรือว่าการสร้างรายได้ การทำให้ชีวิตมั่นคงนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มักสร้างชีวิตด้วยตัวเองค่ะ ไม่พึ่งพาคนอื่น เรามาดูนะคะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้โอ้คุณจะโชคดีในเรื่องการเงินค่ะ หกเหรียญ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ คุณจะมีอาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ คนที่รักคนที่เมตตาคุณ จะเข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาให้โอกาส เข้ามาให้ ให้ เข้ามาให้โชคลาภในเรื่องเงินทอง คุณจะมีโชคลาภเรื่องเงินทองค่ะ จะมีข่าวดีความโชคดีในเรื่องเงินทองของคุณ ถ้าทำอะไรที่มันยังติดติดอยู่นะคะ จะมีคนเปิดทางให้กับคุณค่ะ จะมีคนมอบโอกาส จะเป็นคนที่เขารักแล้วก็เมตตาคุณนะคะ ให้ด้วยความเมตตา ดูแลด้วยความเมตตา ให้สิ่งต่างๆก็แล้วแต่ ให้ด้วยความเมตตา คนลักษณะนี้นะคะ เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่เมตตา เป็นคนที่ใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคนที่พูดดีพูดเพราะ แล้วก็แต่น่าเชื่อถือนะ ไพ่เหรียญนะคะ คุณกำลังจะผ่านพ้นในเรื่องการเงินค่ะ แล้วก็จะโชคดีในเรื่องการเงินด้วย คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ คุณจะได้รับการตัดสินใจครั้งใหญ่ แล้วก็จะเป็นข่าวดีของคุณด้วย คุณจะเลือกถูกตัดสินใจถูกนะคะ คุณจะมีความชัดเจนในสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกคลุมเครือณปัจจุบันนี้ อุ้ยเรื่องการเงินค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ คุณจะโชคดีในเรื่องการเงินจริงๆนะ แปดเหรียญการเงินจากการทำงานของคุณค่ะ คุณอาจจะได้รับโบนัสเพิ่ม อาจจะได้จ็อบพิเศษเพิ่ม หรือว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันสร้างกำไรสร้างรายได้มาให้คุณอีกมากมายนะคะ แปดเหรียญเกี่ยวกับการเงินนะคะ หกเหรียญก็เกี่ยวกับการเงินการอุปถัมภ์ความโชคดีในเรื่องการเงินข่าวดีในเรื่องการเงินค่ะ สรุปหลักๆรวมแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการเงินค่ะ โอกาสทางด้านการเงินช่องทางด้านการเงิน แล้วก็ผู้ที่ให้โอกาส ในด้านการเงินให้กับคุณสายเปย์สาย support เป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาคุณก็ได้ และข่าวดีมาถึงแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้นะคะ ขอให้คุณความสุขสมหวังมั่งคั่งร่ำรวยสมปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ